คุยกันก่อนเกมครับ คู่ระหว่างสเปอร์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในพรีเมียร์ลีกวันนี้นะครับ อย่าลืมครับฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball เอาไว้ด้วยนะครับ เรื่องราวของฟุตบอล การวิเคราะห์เจาะลึกคุณสามารถติดตามได้ในช่อง wowfootball นะครับ พูดถึงเกมบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ที่ สอง ของพรีเมียร์ลีกนะครับ เกมที่สเปอร์เปิดบ้านที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปดูความพร้อมกันหน่อยนะครับ ความพร้อมในเกมนี้สเปอร์เองก็ต้องใช้คำว่าสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับ ผู้เล่นอย่างคริสเตียโรเมโรที่เกมนัดแรกนั้นมีปัญหาเจ็บที่ศีรษะ ก็พร้อมที่จะลงสนามในเกมนี้ได้นะครับ ถ้าจะมีการปรับเปลี่ยนของสเปอร์กับ สิบเอ็ด คนแรกอาจจะมีแค่ตำแหน่งเดียวครับ ตรงโอลิเวอร์สกิปนะครับที่เกมแรกดูไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นดาวรุ่งอีกหนึ่งคนก็คือปาปซานะครับที่ก็ได้โอกาสเยอะในช่วงของ pre-season น่าจะได้โอกาสก่อนโอลิเวอร์สกิปนะครับที่เหลือไม่เปลี่ยนจากเกมนัดแรกแน่ๆครับประตูก็ใช้วิคาริโอแนวรับแบ็คขวาเอเมอร์สันโรยอลครับแบ็คซ้ายเป็นอูโดกี้นะครับขณะที่ปากหลังตัวกลางตัวใหม่อย่างฟานเดอร์เฟนก็ถือว่าเล่นได้ดีครับเล่นคู่กับคริสเตียโรเมโรกลางรับเป็น Man of the Match ของสเปอร์ในเกมแรกก็คืออีฟบิซูมาครับขนาบข้างด้วยปาปซาแล้วก็ playmaker อย่างเจมส์แมดดิสันสามประสานในเกมรุกใช้คูลูเซฟสกี้ริชาร์ลิสันแล้วก็กัปตันทีมซนฮึงมินนะครับขณะที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมแรก ก็มีปัญหาต้องเปลี่ยนแปลงผู้เล่นในช่วงพักครึ่งนะครับในรายของลินซโดมาติเนสเจ็บเล็กน้อยในเกมนั้นแต่ว่าเกมนี้พร้อมที่จะกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งนึงนะครับก็ดูแล้วการจัดทัพของเอริกเทนฮากเปลี่ยนแปลงจากเดิมได้ไม่เยอะเลยนะครับโดยเฉพาะในแผงเกมรุกที่เกาะกองหน้าตัวเป้าอย่างลาสมุสฮอยลุนยังไม่พร้อมนะครับก็คงต้องให้โอกาสกับมาคัสแรดฟอร์ดไปเล่นเป็นหน้าเป้าก่อนที่น่าสนใจก็คือตัวทางซ้ายนะครับนัดที่แล้วดาวรุ่งอย่างกานาโชเล่นไม่โดดเด่นเท่าไหร่ครับก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนเป็นเจดอนซานโชนะครับทางขวายังคงเป็นแอนโทนีตรงกลางสามคนเนี่ยคาเซมิโร่เล่นกลางรับเหมือนเดิมครับเมสันเมาส์เชื่อว่ายังคงจะได้โอกาสก่อนเล่นร่วมกันกับคริสเตียนเอริกเซนแต่ถ้าจะเปลี่ยนก็น่าจะเป็นทางด้านของเอริกเซนกับเมาส์นี่แหละสองคนนะครับที่จะสลับกันส่วน playmaker แน่นอนแล้วครับก็จะเป็นทางด้านของบูโน่เฟอร์นันเดสแนวรับสี่คนครับเริ่มจากแบ็คขวาเป็นอารอนวานบิซาก้าเซนเตอร์วารานเล่นร่วมกับลินซโดมาติเนสแล้วก็แบ็คซ้ายก็ให้ลุกชอประตูเป็นอังเดรโอนาน่าเหมือนเดิมนะครับพูดถึงสถิติกันหน่อยนะครับสถิติในเกมนี้เนี่ย แมนยูช่วงหลังเจอกับสเปอร์ผลงานดีกว่าสเปอร์มาโดยตลอดนะครับถ้านับเก้าเกมย้อนหลังไปเนี่ยสเปอร์ชนะแมนยูได้แค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เป็นการเสมอสองแล้วก็แมนยูชนะได้ถึงหกเกมแล้วก็ เวลาสเปอร์เล่นในบ้านโดยเฉพาะในสนามใหม่แห่งนี้นะครับที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมมีแค่สองทีมครับที่มาเยือนที่นี่แล้วยังไม่ปราชัยกลับไปก็คือลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ถือว่าแมนยูมีสถิติการเล่นในเกมเยือนที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ
พูดถึงความพร้อมกับสถิติไปแล้วนะครับมาพูดถึงภาพรวมและก็รูปเกมที่จะเกิดขึ้นในเกมนี้กันนะครับเกมแรกที่เราได้เห็นทั้งสองทีมจุดเด่นของสเปอร์ในซีซั่นนี้แน่นอนละครับคือการขึ้นไปเล่นในแดนคู่แข่งนะครับก็ถือว่าเป็นสเปอร์ที่เปลี่ยนแปลงไปจากที่เราเคยเห็นมาในช่วง สามสี่ ปีหลังที่ไม่ว่าจะเป็นมูรินโญ่หรือว่าเป็นอันโตนิโอคอนเต้ที่มักจะรอให้คู่ต่อสู้ขึ้นมา เรียกได้ว่าอยู่ในแดนพวกเขาแล้วก็ใช้จังหวะฉาบฉวยในการเข้าทำนะครับแต่พอเปลี่ยนมาเป็นอังเก้อังเก้เป็นคนที่ให้ลูกทีมขึ้นไปเซตบอลอยู่หน้ากรอบเขตโทษของคู่แข่งเลยนะครับเราจะเห็นเกมแรกเนี่ยโอ้โหคู่เซนเตอร์โรเมโรเอยรวมไปถึงฟานเดอร์เฟนเอยเนี่ยขึ้นไปอยู่เหนือครึ่งสนามเกินกว่าสิบหลายี่สิบหลาด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็บีบให้ฝั่งตรงข้ามนั่นลงไปรับกันสิบเอ็ดคนแล้วก็พวกเขาเน้นเกมรุกแบบนั้นคือวิธีการที่อังเก้ต้องการนะครับซึ่งการเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ต้องห่วงนะครับอังเก้จะยึดหลักแล้วก็วิธีการที่เขาทำอยู่ตลอดก็คือการพยายามเก็บบอลแล้วก็ขึ้นไปเล่นในแดนคู่แข่งแต่ปัญหาว่าจะทำได้หรือเปล่าก็คงอยู่ที่ตรงกลางนะครับเกมแรกคนที่ได้รับคำชมมากๆของสเปอร์ก็คืออีฟบิซูมานะครับการพาบอลขึ้นไปจากแดนกลางของเขานั่นทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับบิซูมาเป็นคนที่ทักษะดีบิซูมาเป็นคนที่เสียบอลยากดังนั้นเวลาโดนฝั่งตรงข้ามเดินเข้ามา pressing หรือว่าเดินเข้ามากดดันเนี่ยเขาก็เอาตัวรอดได้อยู่เสมอนะครับดังนั้นตรงนี้ก็เป็นหนึ่งหนึ่งในปัจจัยว่าจะทำให้เกมของสเปอร์นั่นสามารถดันคู่แข่งเข้าไปอยู่ในแดนได้หรือเปล่าก็อยู่ที่บิซูมานี่แหละที่จะเป็นคนเอาบอลขึ้นไปจากหน้าประตูตัวเองไปถึงแดนคู่แข่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งตรงนี้เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ต้องดวลกับกลางของแมนยูก็ต้องรอดูว่า ในเกมแรกเนี่ยคนที่ต้องใช้คำว่าเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานก็คือคาเซมิโร่นะครับเราเห็นคาเซมิโร่ในซีซั่นที่แล้วนั่นโดดเด่นมากๆแมนยูได้เข้ามาเป็นกลางรับแล้วแทบจะตอบโจทย์ทุกอย่างนะครับแต่เกมแรกไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องของสภาพร่างกายที่ยังไม่ฟิตเต็มร้อยหรือว่าเป็นเรื่องอายุอานามที่ก็ถือว่าเข้าสู่หลักสามแล้วนะครับแล้วก็การเป็นผู้เล่นที่ใช้พลังเยอะมาตั้งแต่เริ่มเล่น จะทำให้เขากลับมาสู่ร่างกายที่มันสมบูรณ์ยากหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่ก็ต้องรอซึ่งถ้าเกมนี้เนี่ยคาเซมิโร่เองไม่ได้เล่นได้อยู่ในมาตรฐานตัวเองยังปล่อยให้กลางของสเปอร์ทำงานได้ง่ายแบบที่กลางของวูฟเล่นในเกมแรกตรงนี้แมนยูจะถูกพับค่อนข้างแน่นะครับแต่ว่าสิ่งที่เป็นจุด เด่นของแมนยูที่เราเห็นกันมาอย่างต่อเนื่องก็คือ พวกเขาก็ เป็นทีมที่เล่นเกมสวนกลับได้ดีนะครับนี่คือเป็นจุดที่เป็นจุดเด่นของแมนยูมาตั้งแต่ในยุคของโอเลกุนาโซชาแล้วนะครับเกมฉาบฉวยนี่ยอดเยี่ยมมากดังนั้นตรงนี้ก็อาจจะเป็นเครื่องวัดในเกมนี้เลยนะครับเมื่อสเปอร์วิธีการของอังเก้คือการเข้าไปเล่นในแดนคู่แข่งขณะที่แมนยูจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่เขาทำได้ดีมากในช่วงหลังก็คือการใช้ความเร็วในเกมฉาบฉวยยิ่งถ้ามาคัสแรดฟอร์ดเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าโอกาสที่จะเล่นเกมสวนกลับของแมนยูก็จะน่ากลัวขึ้นเยอะนะครับกับวิธีการต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นในเกมนี้ก็อย่างที่บอกไปครับเกมในตรงกลางเนี่ยอีฟบิซูมาจะโดดเด่นได้แบบเกมแรกไหมรวมไปถึงถ้าแมนยูได้เล่นเกมสวนกลับเราเห็นความเร็วของมาคัสแรดฟอร์ดอยู่แล้วว่าเร็วแค่ไหนขณะที่ตัวใหม่ของสเปอร์อย่างฟานเดอเวนก็ถือว่าเป็นแนวรับที่มีความเร็วโดยเฉพาะการสับในระยะไกลนะครับ สี่สิบห้าสิบ หลานั่นถือว่ารูปร่างสูงใหญ่แล้วก็ก้าวที่ยาวของเขาเนี่ยก็มีความเร็วเหมือนกันก็จะได้วัดกันแหละครับว่าถ้าแมนยูได้โอกาสสวนกลับฟานเดอเวนจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนในขณะที่ อีกอย่างหนึ่งที่ก็ต้องเป็นปัจจัยก็คือวิธีการของสเปอร์นะครับเราเห็นในเกมแรกหลายๆจังหวะที่ซนฮึงมินพยายามจะวิ่งทะลุลายเกมรับของคู่ต่อสู้แต่ว่าผู้เล่นใหม่ที่อยู่ในฝั่งเดียวกันอย่างอูโดกี้เองก็ยังดูจังหวะต่างๆเนี่ยยังไม่ได้เข้ากับซนฮึงมินเท่าไหร่แม้กระทั่งเจมส์ แมดดิสันเองก็ยังมีจังหวะการจ่ายที่ยังไม่เข้ากับซนฮึงมินดังนั้นตรงนี้จะถูกปรับแก้ไข มาให้ดีกว่าในเกมนัดแรกหรือเปล่าเพราะว่าถ้าซนฮึงมินใช้ความเร็วของตัวเองให้เป็นประโยชน์แล้วบอลจากเพื่อนร่วมทีมมันซิงก์กับเขาเนี่ยก็จะเป็นอันตรายต่อเกมรับของแมนยูเหมือนกันนะครับนั่นคือสองโจทย์หลักๆที่สเปอร์ต้องดูว่าจะปรับเปลี่ยนแล้วก็จะทำให้ดีมากน้อยแค่ไหนขณะที่แมนยูเองเกมรุกก็ยังเป็นปัญหานะครับเราเห็นเลยว่าถ้าตัวด้านข้างไม่ได้เป็นแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดไปเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าถ้าไม่นับจังหวะโต้กลับที่มีความฉาบฉวยแล้วเนี่ยอย่างอื่นแรดฟอร์ดเองก็เล่นหน้าเป้าได้ไม่ดีเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับดังนั้นตัวด้านข้างอย่างแอนโทนีเองรวมไปถึงถ้าเป็นเจดอนซานโชหรือแม้กระทั่งเป็นกานาโชจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนในการสร้างเกมลุกขึ้นมาสู้กับสเปอร์อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องรอดูเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าดูโดยรวมเกมนี้ผมยังเชื่อว่าสเปอร์เล่นในบ้านยุคของอังเก้เกมแรกของพวกเขาด้วยและดูจากแมนยูที่ยังมีปัญหาโดยเฉพาะเกมตรงกลางผมว่ายังแก้ไม่ได้นะครับโดยเฉพาะการมีคาเซมิโร่เล่นกลางรับคนเดียวมันอาจจะหนักหนาสาหัสเกินไปกับสภาพร่างกายของคาเซมิโร่ตอนนี้หรือเปล่าก็ต้องรอดูครับอย่าลืมครับเกมคู่นี้ลงสนามแข่งขันกันในช่วงเวลาห้าทุ่มครึ่งถือว่าน่าดูมากๆครับก็รอลุ้นรอเชียร์กันได้ถ้าถามสกอร์ผมในเกมนี้ผมยังมองว่าสเปอร์จะเอาชนะแมนยูได้แบบที่ยิงกันสนุกเลยนะครับจะ สามสอง จะ สี่สอง ก็เกิดขึ้นได้เลยครับในเกมนี้อย่าลืมครับฝากกด subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball ด้วยนะครับการพูดคุยก่อนเกมหลังเกมกับประเด็นสำคัญสำคัญกับเรื่องราวของฟุตบอลติดตามมาได้วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ